ในวันนี้ผมมาลองขาย Ember Lily พืชใหม่ที่เข้ามาในอัปเดตนี้ ทั้งขนาดปกติและขนาดที่ใช้ Sprinkler Method จะขายได้ราคาแพงแค่ไหน ไปดู ก็สวัสดีทุกคนที่ผ่านทางมาเจอคลิปนี้ด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่อง FOZEN หรือเรียกผมสั้นๆว่า Force ก็ได้นะครับผม ซึ่งในวันนี้เราก็อยู่กันใน Grow A Garden กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งอย่างที่เกริ่นไปในต้นคลิปเลยนะครับว่าในวันนี้ผมจะมาลองปลูกเจ้าต้น Ember Lily นะครับผมเป็นพืชต้นใหม่นะครับอุ้ยมีอยู่สองอันด้วยนะครับผมตั้ง AFK ให้มันซื้อไว้นะครับผมอ่าซึ่งอันนี้เป็นระดับใหม่ที่อ่าไม่ใช่ระดับใหม่นะครับ แต่ว่าเป็นระดับ Prismatic อันใหม่นะครับผม ซึ่งอยู่เหนือ Beanstalk ไปอีกนะครับ อ่า นี่นะครับผม อันนี้เลยนะครับ Ember Lily นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปลองปลูกกันเลยนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปกันกำลังมองหาร้านบริการสัตว์เลี้ยง Grow a Garden อยู่ใช่ไหม นี่เลย Nemo Shop มีสินค้าบริการ Grow a Garden มากมาย เช่น บริการจำหน่ายสัตว์เลี้ยง บริการจำหน่าย ไอ ดี บริการจำหน่ายไอเทม และบริการจำหน่ายกล่องสุ่ม ไม่มีเกลือ เพราะทางร้านการันตีได้รับสินค้าอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอน บริการรวดเร็ว สะดวก ปลอดภัย แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังมีสินค้าแบบอื่นอีกเพียบ หากสนใจสามารถเข้าลิงก์ใน description ได้เลย ก็เดี๋ยวผมจะลองขายในขนาดปกตินะครับ ก็คือขนาดธรรมดา แล้วก็ขนาดที่ใช้ Sprinkler Method แล้วนะครับผม โอเค ก็เราไปเริ่มปลูกกันเลยแล้วกันนะครับ ไป ส่วนผมก็จะรกๆนิดนึงนะครับผมอาจจะไปปลูกข้างหลังนะครับ โอเค มันก็รกทุกที่แหละ <laughs> ผมปลูกข้างหน้าได้นะครับผม ปลูกข้างต้นทานตะวันไปเลยนะครับ อ่า ตรงนี้ก็โอ้โห ยังแหลกเลยนะครับ ผมจะวาง Godly Sprinkler ตอนปลูกเจ้าต้นออกมาด้วยนะครับผม เพื่อเผื่อนะครับ เผื่อว่ามันจะช่วยให้มันใหญ่ขึ้นหรืออะไรทำนองนั้นนะครับ Sprinkler อ่า search เอาแล้วกัน วางไปเลยนะครับ แล้วก็ Ember Lily โอเค อ่า ทีนี้เราก็วางไปเลยนะครับ สองต้นนะครับ เอ้า เผื่อวางแล้ว อุ๊ย เอาวางประมาณตรงนี้กัน โอเค ไม่รู้ว่าต้นมันจะใหญ่แค่ไหนนะครับ ตอนนี้มัน โอ้โห มันน่าจะซ้อนทับกันมั่วซั่วไปหมดเลยนะครับ สวนผม ใหญ่เกินนะครับ แค่ดอกทานตะวันอันเดียวมันก็ใหญ่ชิบหายแล้วนะครับ โคตรใหญ่นะครับผม อันนี้ Pink Lily นี่ก็ใหญ่นะครับ ก็เดี๋ยวรอแล้วครับ รอ รอให้ต้นมันโตนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมรดน้ำต้นไม้ก็ได้ มันจะได้ไวนะครับ Watering can นี่ไง โอเค จะรดน้ำต้นไม้นะครับ รดไปรัวๆเลย อุ๊ย นี่ไง โอ้ยแล้วแมลงปอบัง เอ้ย หมดแล้วมั้งเนี่ย ที่รดน้ำต้นไม้เนี่ยครับ โอ้โห โคตรใหญ่เลย ใหญ่มากนะครับ และสองต้นด้วย โอ้โห มองไม่เห็นอะไรแล้วนะครับ ตอนนี้ จะปลูกๆไปเรื่อยๆนะครับ Ember Lily เหมือนอันซ้ายนี่จะใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับ ขวานี่ก็เล็กลงมาหน่อย แต่ก็ใหญ่อยู่ดีนะ โอเค ก็ตอนนี้ใกล้โตแล้วนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว และอันนี้ก็ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แต่ หกสิบเอ็ด นี่ใหญ่กว่าอีกนะครับ เราก็รอไปสักแป๊บหนึ่งนะครับ ผมช่วยลดเพิ่มอีกนิดนึง นี่ อุ๊ย อุ๊ย มาเลย หมดแล้วนะครับผม หมดแล้ว อันนี้ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใหญ่กว่าต้น เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับ แต่ว่าก็ไม่เท่าทานตะวันอยู่ดีนะครับ ทานตะวันนี่โคตรใหญ่เลย นี่คือต้นฟรีหมดเลยนะครับผมไม่ได้ซื้อ Robux เลยนะครับผม อันนี้คือตามที่มันมาเลยนะครับ โอ้แล้วสวนโคตรลุงลัง ครับก็ต้นซ้ายนี่โตเต็มที่แล้วนะครับผมต้นนี้เนี่ยแล้วก็ต้นขวานี่ยังอุ้ยเหมือนจะเต็มที่แล้วเหมือนกันอ่าโตเต็มที่แล้วทั้งคู่เลยนะครับผมเดี๋ยวเรารอดอกนะครับ ก็ดอกลงปุ๊บผมก็จะเก็บไปขายเลยนะครับจะได้รู้ว่าราคาเริ่มต้นหรือแบบราคาเอเวอเรสต์มันจะแพงไหมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ด้วยนะครับ เตรียมเครื่องคิดเลขแป๊บอุ้ยเหมือนต้นนี้จะเริ่มโตแล้วนะครับ เหมือนเริ่มออกดอกออกผลแล้วต้องรอไปก่อนนะครับ โอเคครับก็ตอนนี้เราสามารถเก็บได้แล้วนะครับผมแล้วก็แต่ว่ามันหามุมยากนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็น Harvest Tool ในการเก็บมันแล้วกันนะครับโอเคก็เดี๋ยวก่อนที่จะเก็บผมขอวางสปริงเกอร์วางสปริงเกอร์ไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับก็ Master Godly Advanced แล้วก็ Basic นะครับผมอ่าแล้วก็ Harvest Tool ผมจะเก็บเป็นทานตะวันไปด้วยนะครับ เพราะว่าจะได้ใช้ทีเดียวคุ้มๆไปเลยนะผมจะวาง Master ไว้ตรงประมาณนี้แล้วกันนะครับ น่าจะครอบคลุมอยู่นะปึ๊บแล้วก็ Godly ปึ๊บ Advanced ปึ๊บ แล้วก็ Basic นะครับโอเคแล้วผมก็จะใช้ Harvest Tool ในการเก็บปึ๊บ แล้วก็ ทานตะวันปึ๊บเรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมขอออกเกมก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อให้ผลไม้มันโตนะครับผมประมาณนั้นนะโอเค แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยกลับมานะครับผมตอนที่โตเสร็จแล้วแล้วเรามาเทียบราคากันเลยนะครับโอเคไปโอเคครับก็ตอนนี้ครบเวลาแล้วเดี๋ยวผมมาดูผลประกอบการนะครับสำหรับต้นใหญ่นะ เดี๋ยวเด็ดมาให้ดูเลยโอ้โห โคตรใหญ่ ใหญ่โคตรแล้วโอ้ยอันนี้เป็น rainbow ด้วยนะครับ Ember Lily rainbow โอ้โห สุดยอดแล้วอันนี้ โอเคเอาเป็นว่า rainbow ผมจะเก็บไว้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันมัน rainbow อะแล้วก็อันนี้เหมือนจะใหญ่แบบโคตรโคตรใหญ่เลยนะครับ แล้วดูทานตะวันดิครับ <laughs> ใหญ่โคตรโคตรนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่า ราคามันจะต่างกันแค่ไหนนะครับผมอ่าอันนี้อันธรรมดานะครับอ๋อแล้วมันติด pollinate ด้วย ติด pollinate ทั้งคู่เลยนะครับอ่ะเอาว่าเดี๋ยวเรามาดูราคาแล้วเอาไปหารสองเอาแล้วกันนะครับโอเคโอ้โหอันหนึ่งหกสิบแปดกิโลนี่โอ้โห อันหนึ่งสิบสามกิโล อ่ะเราลองขายดูนะครับ How much is this worth สามแสนห้านี่คือคูณสองนะครับ ก็สามแสนอ่ะสมมุติเราเอาสามแสนห้านะ หารสองปุ๊บ แสนเจ็ดนะครับผมคือต้นเดียวอันนี้คือ minimum หรือว่าเอเวอเรสนะครับผม คือเป็นขนาดธรรมดาเลยโง่ๆเลยนะครับ อ่ะในนี้อันที่สองนี่จะใหญ่กว่ามานิดนึงนะครับนิดนึงลองขายดูสามแสนห้าเหมือนกันเอ้ยทำไมโอ้โหมันเท่ากันขนาดนั้นเลยอ๋อตะกี้อ๋ออันเดียวกันอ่ะอันนี้อันนี้ใหญ่กว่านิดนึงนะครับอุ้ยสองแสนหนึ่งเอ๊ะเดี๋ยวมันใหญ่กว่าจริงไหมเนี่ย <laughs> น่าจะเอ้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือว่ามันมีเอฟเฟกต์อะไรอื่นอีกอะ ประมาณสองแสนนะครับผมเอเวอเรสนะผมว่าอ่าประมาณอ่ะแสนเจ็ดแสนห้าอ่ะแสนห้าผมให้อย่างต่ำแสนห้า นะครับผมแสนหนึ่งแสนห้าประมาณนี้นะครับ และอันนี้ หกสิบแปด โอ้โห เอาเป็นว่าเรามาคำนวณที่อันใหญ่แล้วกันนะครับผม ว่ามันจะได้สักเท่าไหร่กันเชียวนะครับสำหรับ Ember Lily นะครับ อันนี้คือไม่มี mutate อะไรเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ ก็ถามราคาไปก่อนเลย ล้านเจ็ด โอ้ไม่ ล้านเจ็ด อ่ะ เราลองคำนวณนะครับ ล้านเจ็ด หนึ่งล้านเจ็ดแสน อ่ะ ผมให้ล้านเจ็ดถ้วนๆเลย นะครับ คิดง่ายๆนะครับผมสำหรับ อ่ะ เราเอาที่หลักๆเลยแล้วกัน ก็คือ Shock กับ Frozen ร้อยเก้านะครับ คูณร้อยเก้าไป แค่นี้ก็ร้อยแปดสิบห้าล้านแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราลองดูว่าถ้าเกิดว่ามี Golden นะครับ Golden จะเป็น Golden Shock Frozen นะครับ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ คูณ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ปึ้ง โอ้โห สามจุดเจ็ด billion อันนี้คือมีแค่ Golden Shock Frozen นะครับ ลองคิดดูถ้าเกิดว่าเรามี Golden แล้วก็มีแบบ ทุกอย่าง นะครับ มันน่าจะคูณแบบสัก ห้าพัน อะไรเงี้ย อ่ะ แล้วเรามาลองคิด Rainbow นะครับ Rainbow Shock Frozen ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ คูณ ห้าพัน เท่าไหร่นะ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ ปึ้ง เก้า billion โอ้โห ผมบอกเลยว่าโคตรคุ้ม คืออันนี้แบบไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะ มีแค่ Rainbow Shock Frozen นะครับผม และถ้าเกิดว่าเราปั้นสุดนะครับ โอ้โห อันนี้คือสุดเกินนะ มีดอนบาวด้วย ผมไม่เอาดอนบาวแล้วกัน มันเวอร์ไปนะครับ ดอนบาวเราเอาแค่ทั้งหมดยกเว้นดอนบาวก็พอนะ เพราะว่าดอนบาวมันใช้ได้แค่ในส่วนของดอกทานตะวันนะครับผม อ่า นี่คูณ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ คูณ สองหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ ปัง โอ้โห ผมว่านี่คือที่สุดของที่สุดแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Ember Lily นะ คือแพงกว่า Lilac แบบหลายขุมอยู่นะครับผม ผมว่านะ แต่ว่า Lilac ก็อย่างว่าอะไรมันหาง่ายนะ แล้วก็แต่ว่า Ember Lily มันก็หาได้ด้วยหาได้เองนะครับผม สามารถรอสุ่มได้เหมือนกันนะครับ คล้ายๆ Beanstalk แต่ว่าแพงกว่าเยอะนะผมว่านะ เออ โอเค สี่หมื่นห้าพัน ล้านนะครับผม สำหรับ Ember Lily ในส่วนของ Mutate ที่ปั้นโคตรสุดแล้วครับผม ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ Ember Lily ผมบอกได้เลยว่าโคตรแพงนะครับผม อ่า แล้วก็นี่ Ember Lily นะครับ ผมก็ขออนุญาตเก็บไว้แล้วกันนะครับ จะได้เอาไว้ขายบ้างนะครับ อ้าว แล้วนี่มันต้นอะไรเนี่ย อ๋อ ก็ Ember Lily เหมือนกันนะครับ ที่ผมเด็ดออกไปนะครับ อ่า โอเค และนี่ดอกทานตะวันไม่รู้เหมือนกันว่าราคาเท่าไหร่นะครับ แต่คิดว่าหลายๆคนก็คงจะรู้ราคาแล้วแหละครับ เพราะว่าหลายช่องนี่แบบทำไปแล้วนะครับผม โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมคิดว่ามีไว้เพียงเท่านี้แหละครับผมบอกเลยว่า Ember Lily ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆ ดีกว่า Beanstalk เยอะนะครับ เยอะเลยอะนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ใครที่ชอบกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วก็ใครที่สงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามกันมาได้นะครับ หรือว่ามีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับผม โอเค แล้วผมมี Discord ช่องนี้ครับผม ก็ใครที่อยากเข้าก็เข้าได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มี อ่า ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับ เพราะว่าคนยังไม่ค่อยเยอะนะ แต่ว่าในอนาคตถ้าคนเยอะแล้วก็อาจจะมาคุยเล่นกันได้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้คิดว่าไม่น่ามีอะไรแล้วครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย